มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ สภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม มูลนิธิเพื่อสังคมไทย สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริดาคีแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิพิตาคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายอนุพัฒน์ผันนาคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารุณีนายีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยารันจันหาค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม Smile of Maelao วันนี้พวกเราจะมาทำไส้กรอกอีสานเสริมโปรตีนไข่ผำค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
หมูบด 500 กรัมค่ะ ข้าวสวย 400 กรัมค่ะ วุ้นเส้น 100 กรัมค่ะ สามเกลอที่ได้มาจากพริกไทย กระเทียม และรากผักชีค่ะ เกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ สุดท้ายไข่ผำค่ะ ผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรอกใส่ไส้กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยัดไส้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการมัดกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำไข่ผำหรือไข่น้ำกันนะคะ ไข่ผำหรือไข่น้ำเป็นพืชน้ำหรือพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยงานวิจัยพบว่าไข่ผำมีโปรตีนสูงไม่แพ้กับถั่วเหลือง โดยไข่ผำนะคะจะมีโปรตีนถึง 40% ของน้ำหนักตอนแห้ง ไข่ผำนะคะ เป็นพืชที่สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนู โดยรสชาติของไข่ผำจะมีรสชาติจืดไม่มีกลิ่น มีความกรุบคล้ายๆไข่กุ้งค่ะ ค่ะ